กราบสวัสดีครับอ้ายตั้มสไตล์ชาแนล ยินดีต้อนรับครับผม มาแล้วครับมื้อนี้มาสไตล์เกาหลีเลยครับมื้อนี้มา พอดีไปสั่งของมาพอดีนี่สิพาพี่พาน้องมากินตัวนี้เลยครับผมน้องๆหนูๆพี่น้องทั้งหลายครับผม มาครับ มาลองกิน ดูนี่อยู่ครับโยโบกี้ชีสต๊อกบกกี้ว่าซั่นเด้ นี่ครับ อาหารในตำนานครับอาหารซีรีส์ครับผม <laughs> ข้างในสิเป็นไงเดี๋ยวมาเบิ่งผมสั่งมา2อันเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้เบิ่งอันนึง พี่น้องเป็นรสชีสครับผมตัวนี้ต๊อกบกกี้รสชีสครับผม บางคนอาจจะเคยลองแล้วครับเดี๋ยว ท่านที่บ่ท่านเคยลองกะ มาเบิ่งกันครับผมมาเบิ่งก่อนสั่งกันเลยครับผมเพื่อใครก็ต้องจะลองสั่งเบิ่งก่อน ป๊อกกี้มาครับบรรจุอย่างดี ข้างในเป็น2อย่างครับนี่ครับไข่มาสิป๊าบอ๋อนี่ครับ นี่ครับผมแนว ป๊าบ แล้วก็จะมีครับผม เครื่องปรุงครับผมนะ กล่องมันนะมาลองเบิ่งไอ้ตัวนี้โมแมนนะพี่น้องตัวนี้เป็นสารกันชื้นครับผมมาดูข้างในกันครับผม มันจะเป็น เป็นเหมือน เขาเรียกยังไงก่อนโมจิป่ะครับพี่น้อง เป็นแป้งนี่แหละครับ ครับผมเป็นแป้งครับผม มาครับอย่าบอกอย่างไรย้ายห่างครับเอาไปลองเลยครับผม มาเทลงไปเทลงไปครับผม เทลงไป นี่ก็ครั้งแรกด้วยครับพี่น้องมาสั่งมาลองเบิ่ง เขาบอกว่า นี่ครับปึ๊บมันจะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้ ให้เราอ่านเบิ่งตามขันอ่านบ่ออกภาษาเกาหลีก็ เบิ่งตามดูว่าท่านนี้เบิ่งตามดูพี่น้อง1 2 3 4นะเขาบอกว่าให้สีซอง แล้วก็ให้ใส่น้ำ เนี่ยเครื่องถ้วยนี่นะครับผม แล้วก็คนๆให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เอาไป เข้าไมโครเวฟเลยครับ ผมจะใส่ไปแล้วนะครับพี่น้อง นะ เสร็จแล้วผมจะเอาเครื่องปรุงตามนะครับ ฉีกโลดฉีกเลย กินเป็นกินชีสครับผมพี่น้อง นี่ครับ ปึ๊บ รสชีส รสชีสขึ้นจมูกเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม นะเดี๋ยวใส่น้ำข้นให้เข้ากันแล้วก็ เวฟครับผม จากนี้เดี๋ยวผมเอาไปใส่น้ำแล้วก็ไปเวฟมาเดี๋ยวมาถ่าเบิ่งกันครับผมไปเอาเรียบร้อยแล้วครับผมมา เอา มาเบิ่งกันครับพี่น้อง <laughs> จะเป็นยังไง โอ้ยฮ้อน ฮ้อนครับ ใส่น้ำให้ใส่ประมาณเนี่ยครึ่งถ้วยหรือว่าให้กับเสมอกับตัวเส้นมันนะครับผมตัวเนื้อมันนะครับผมให้ใส่น้ำเสมอกันครับผมนี่ผมน่าจะใส่น้ำหลายโพดเนี่ยมันก็เลยบ่แข็งถ้าเกิดว่าเป็นชีสนะมันต้องแบบ เนืมๆนะครับผมครับพี่น้อง ควันยังฉุยอยู่เลยนะครับผม นะพี่น้องเบิ่งข้างในไง นี่ครับผม ยกสูงสูง ครับผมน้ำครับ แล้วก็จะมีอีกรสหนึ่งแบบเรสเผ็ดคูณ3อย่างนะครับแต่ว่าผมตัวนี้ผมเอารสชีสมาครับผม นะ เราจะมาชิมรสชาติกันครับผมว่าจะเป็นไง มาชมกันเลย ต้องลองน้อยๆก่อนนะครับ มันร้อนครับผม ร้อนครับ <coughs> ตัวแป้งนุ่มครับผมเหนียวนุ่มไหมครับเนี่ยตัวแป้ง นุ่มครับผม ชีสกะข้นครับผม สุดยอด ข้อชีสน่าจะชอบครับผมเนี่ย แต่ขอแนะนำให้ใส่น้ำหน่อยๆครับผม แต่ชีสมันจะข้นเลยครับนี่มันเป็นน้ำนะครับเนี่ยถ้าเกิดเขาใส่น้ำหน่อยก็เนี่ยมันจะข้นมันจะ ติดกับเนื้อเลยครับเนี่ย เหนียวนุ่มครับแต่มันห่อนพี่น้องห่อนอยู่ ต๊อกบกกีครับผม ตัวนี้ หาลองกันได้ครับผม ตอนนี้ผมสั่งมา จากลาซาด้าครับผม ถ้าเกิดเป็นซุปเปอร์น่าจะมีครับผม ลองอีกคำหนึ่งครับผม เดี๋ยวหายมันห่อน หายมันหายห่อนเดี๋ยว ผมจะกินให้มันหมด ตอนนี้มันห่อนมาก ครับผม เอาแล้วครับพี่น้อง จังไดกะ ผู้ใดที่แวะเวียนเข้ามากะ จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ตั้มตาชาแนลคือเก่าครับผมด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แค่นั้นก็เป็นการสนับสนุนครั้งยิ่งใหญ่แล้วครับผมจังไดก็มื้อนี้ก็รีวิว อาหารเกาหลีครับเป็น ต๊อกบกกีครับผมชีสรสชีสครับผม กะไว้สมีก่อนครับผมพอกันคลิปหน้าครับผมกราบสวัสดีครับ ไปแล้วเด้อ